มาแล้วครับผม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ นิลครับ นิล ไซส์ใหญ่เลยครับ นิล ไซส์สวย โอ้ ไม่ใช่ปลานิล ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลายี่สกครับ
ยี่สก โอ้โห สุดยอด สุดยอด
นู่นเลยนะครับ
เดี๋ยว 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 ตัวนั้นน่ะ ดึงอีกแล้วน่ะ โอ้ ยี่สก
ตัวแล้ว
ตัวใหญ่แล้ว โอ้ มาอีกแล้วครับ มาอีกตัวแล้ว มาอีกตัวครับ มาอีกตัว
นี่น่าจะเป็นไอ้นี่หรอ
ตะเพียนครับ
น่าจะเป็นตะเพียน
มีไซส์อยู่นะ วิ่งเงี้ย โอ้โห ไม่เล็กนะ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
ตักไหม กล้องเหรอ
โอ้โห
สวยไหม
สองตัว สุดยอด สุดยอด เฮ้ย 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 จับ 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 จับ
เฮ้ย หลุดพอดีเลย
หลุดพอดี โอ้ ยอด
เบ็ดบาเลย
ของผมก็ขาดเมื่อกี้